ผมไปทำป้ายร้านทองร้านทอง
ครับ
ผมเป็นเป็นเป็นทำรับทำโฆษณาไงเขาก็ให้
หัวหิน
อ่า
ไปแต่งป้ายหน้าร้านเขามันเสร็จตีหนึ่งกว่าที่หัวหินผมจะขับรถทางเพชรเกษมก็บอกให้ไม่เอาตอนนี้เขาทำบายพาสแล้วออกทาง
อือฮึ
อืม
บายพาสดีกว่าผมก็ขับรถมาจนผ่านบ้านขอน
อืม
ครับ
บ้านขอนบอกคนรู้จักมันจะทะลุอันนี้มันจะผ่านบ้านขอนบ้านขอนเนี่ยข้างหนึ่งจะเป็นเหว
ครับ
ในปากเหวเนี่ยจะมีศาลเจ้าอยู่ศาลเจ้าหนึ่ง
อืม
เราส่วนมากเราเจอเราก็ยกมือไหว้บ้างอะไรบ้างเงี้ย
อืม
ผมขับรถเขาก็บีบแตรแป้น คือแฟนผมเนี่ยเขาจะสงสัยผมนานแล้วทำไมขับรถไปบางทีกลางคืนคืนบีบแตรเรื่อยเออ
ชอบบีบแตร อืม
อืม
ก็อย่างเงี้ย
จะให้ทุกคนรู้หรือไงส่งซิกไปให้ใครหรือเปล่านี่
เออใช่บีบแตรพอคือเราเห็นอะไรบางอย่างเราก็บีบแตรแล้วก็ใจเราก็คิดว่าขอผมผ่านนะแล้วพรุ่งนี้จะตักบาตรให้ทำบุญให้ผมก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็เราก็ปลอดภัยมาตลอด
อืม ครับ อืม
มันมีอยู่วันเนี้ยที่ผมบีบแตรไปพอเดินผ่านมาพอผ่านมาสักพักรถผ่านมา พ่อเห็นอะไรที่บีบแตรเขาถามผม
อืม
ผมก็ถามว่าถามทำไม เขาบอกหนูเห็น
ความรู้สึกของแม่ที่แขนน่ะที่ฝังเข็มไว้อะ
อืม
มันตุ๊บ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 แล้วมันปวดปวดแบบแล้วเราก็แม่ก็เลยพยายามอะไรเขาเตือนอะไรเรา
ตึ๊ดเหรอ อืม
แล้วพอมองไปถนนนะมันเห็นคนนอนเต็มถนนเลยอะ
อืมเขาเห็นคนนอนเกิด วันนั้นผมเห็นประมาณเกือบยี่สิบคนน่ะ
วันนั้นที่แม่เห็นวันแรกอะ
อืม
อืม
แต่นี้ปัญหาคือผมคือเราเห็นแล้วเขาผมไม่รู้ว่าเขาเห็น
เป็นครั้งแรกของแม่ที่ได้เห็น อืม
ผมตอนแรกผมไม่รู้เขาเห็นนะครับ เขาบอกพ่อเขาเห็น เห็นคนนอน เขาพูดเลย
นอนเต็มถนนเลยอะ
ผม ผมเทสเลยนะ ผมเทสเลยนะเห็นจริงป่ะจริง คนแรกใส่เสื้อสีอะไรผมถาม เขาบอกถูกหมดนะ
อืม
อืม
แล้วคุณใหญ่จะว่าไง
ไม่ว่าอะไรครับถ้าเมียพูดอะไรเราต้องต้องฟังหมดครับ
ต้องเชื่อ
แต่แขน
อย่า
ก็นี่ไง
แต่แขนแม่เนี่ยนะมันปวดเลยนะตุ๊บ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 แบบ
แล้วจากวันนั้นมาเนี่ย
อืม
ถ้าเราขับเร็วๆเราอาจจะคว่ำอะ
ใช่
ครับ
จากวัน
เหมือนเตือนเรา
จากวันนั้นน่ะผมขับรถพอบีบแตรเป็นไอ้นี่ใช่ไหมพ่อ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
อืม
เออมันก็ตรงกันหมดแล้ว
อ๋อ
ก็กลายเป็น
ยาย
buddy แล้วหลัง
เออ
กลายเป็น
จากนั้น
ใช่
แม่ก็เห็นแล้วด้วย
แม่ก็เห็นแล้วแม่ก็เริ่มเห็น
ซึ่งพ่อปกติเห็นอยู่แล้ว
นี่ใช่
พ่อเคยไหมที่แบบว่าเห็นพ่อแบบจากประสบการณ์เนี่ยคือต้อง
อ่าฮะ
on tour เนี่ยไปทั่วประเทศ
ใช่ใช่
ไปทำนู่นทำนี่ทำงานต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่
เคยแบบ เจอเล่นของใส่เราไหมแล้วแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ตัวเราเนี่ย
ช่วยเหลือ
ช่วยจนแบบเฮ้ย
คือคือตรงนี้นะเราเราจะโดนหรือไม่โดนเราไม่เคยรู้ตัว
ปึ๊บมาเลยรู้เลยอะไรเงี้ย
แต่รู้แต่เพียงว่าเราปลอดภัยมาตลอด แต่สมัยมีอยู่สมัยหนึ่งเขาเรียกเขาเรียกยาสั่งเคยได้ยินไหม
อ๋ออ่า
ที่กระเฉดพอบอกกระเฉดไม่มีคนรู้จักแต่บอกอำเภอแกลงจะรู้จัก
จันทบุรี แกลง บ้านพ่อแม่
อืม
กระเฉดเนี่ย
บ้านญาติผมอยู่ที่กระเฉด
กระเฉดนี่แหละ เมืองของยาสั่งเลย
กระเฉดจังหวัดอะไรนะ
ระยองก็แกลงเดี๋ยวนี้
ระยองอยู่ตรงแกลง
อ๋อเมือง
เมือง
อ่ะแกลง
แกลง
แกลงนี่แหละเออ
ที่จะไปทางจันทบุรีนู่นอ่ะ
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
ปรากฏว่าผมไปไปไปเช็คหนังเนี่ยเขาบอกว่าไอ้หนู เป็นร้านตัดผม เขาให้ผงผมมาหน่อยหนึ่งผมก็เลี่ยมพลาสติกใส่ไปเลยเขาบอกว่า
อืม
จำไว้นะโดนยาสั่งเมื่อไหร่เนี่ยให้ทุบแตกแล้วบีบมะนาวใส่แล้วกินเลยไม่เป็นไร แล้วผมก็เก็บไว้ แล้วผมจะติดตัวผมตลอดเวลาเลยแล้วก็ไม่เคยโดน จนไปนครนะเคยเขามีนะ
ครับ
ทางใต้ก็มี
อืม
น่ากลัวเนาะ
เออ
ถ้าผมถามหน่อยยาสั่งเนี่ยคืออะไร
คือเขาเขาเอาไปใส่อะไรก็แล้วแต่นะแต่ต้องเป็นผลไม้นะข้าวไม่ได้นะ
เขาจะสั่งอ่ะ
ครับ
ครับเขาจะสั่งให้เรากินไอ้นี่ไม่ได้
ถ้าเรากินอันเนี้ย
นั่นคือยาสั่ง
มันเป็นคือยาสั่งคือ
ครับ
คือยาสั่งเนี่ยคือผมจะบอกพื้นฐานก่อนเขาจะทำมาจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากบอกผลไม้ที่เป็นดอกไม้เห็นไหมที่เป็นดอกก่อนเนี่ยเขาไปใส่ที่ดอกนี่เลย
อืม ใส่ที่ดอกของผลไม้
ใช่ จนกระทั่งดอกเนี่ยเป็นโตเป็นผลเป็นอะไรนะแล้วอันเนี้ยเนี่ยคือ ผลไม้ที่มียาสั่งอยู่ในนั้น
อ๋อใส่ตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่
เขาทำกันขนาดนั้น ใช่ตั้งกันเป็นดอกเลย
สมมติดอกชมพู่
แต่เขาไม่รู้ว่าจะใช้กับใครแต่ทำไว้ก่อน
ใช่
อ่า
พวกนี้ทดสอบ
จะสั่งเป็นสั่งตายอ่ะได้
อ่า
คือที่ผมรู้เพราะว่าอะไรไหมพ่อ
ที่โรงพยาบาลพัฒน์
ผมออกเทป แล้วไปต่างจังหวัดแต่ทางบริษัทจะแจ้งไว้อยู่เสมอว่าห้ามให้ศิลปินหรือว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยกินของ
โดนเลย ใช่
กินของที่แฟนเพลงหรือคนแปลกหน้าเอามาให้เด็ดขาด
เอามาให้ ใช่ ใช่
ผลมงผลไม้ห้ามเด็ดขาด
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
อ่ะโอเค เราก็ไปจังหวัดหนึ่งแถวโซนอ่าอีสานตอนกลางแล้วกัน
ครับ
ครับ
คร่าวๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็มีผลไม้มาอยู่ชุดหนึ่ง ใส่ถุงมาให้ วางอยู่ มันจะลักษณะเหมือนชมพู่หรืออะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
เป็นชมพู่อ่ะเป็นชมพู่ แล้วเรา เราเนี่ย ใหญ่ก็ถามกำลังจะกินแล้วอยู่กับเล็กกำลังจะกินว่าใครให้มา บอกไม่รู้มีคนมาฝากไว้ให้กับใหญ่กับเล็ก
อือฮึ
อืม อันนี้นะครับบอกใหญ่ก็เลยไม่กิน ก็เดินเข้าโรงแรม พอเดินเข้าโรงแรมพอไปถึงในล็อบบี้ พอถึงล็อบบี้ปุ๊บเราขึ้นลิฟต์ พอขึ้นลิฟต์เปิดลิฟต์ออกมาเจอผู้หญิงสองคนยืนอยู่หน้า
อือฮึ
ประตูลิฟต์ แล้วก็พูดว่า ได้กินหรือยัง
กินเวียดนานเห็นไหม
ถามเลย
ผมรู้เลยว่าเนี่ยต้องถามคำนี้เห็นไหม
เออได้กินหรือยังเอามาให้กิน
เป๊ะ
อ่าฮะ
เราบอกเราไม่กินเออเอออ๋อเรารักษาน้ำใจกันอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อยังไม่ได้กินเลยเขาบอกว่ากินนะ
อือฮึ
อืม พอเสร็จปุ๊บ เราก็เอาถุงเนี่ยพี่เลี้ยงผมก็เอาสองถุงเนี่ยขึ้นมาที่ห้อง
ครับ
แล้วเขาก็ยืนอยู่หน้าลิฟต์นั่นแหละ
อืม
แล้วพอเราเข้าห้องเขาก็เดินเข้าไป
คอยดูว่าเรากิน
แล้วพอเราเอาเทออกมาเนี่ยชมพู่เนี่ยเทออกมาก็มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง เราก็เปิดดูเป็นกระดาษธรรมดาแบบกระดาษอะกระดาษเขียนเขียนกระดาษอะแบบนักเรียนอะ
เขียนข้อความไว้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นเส้นๆอะ
อ่าฮะ
เป็นเขียนด้วยเลือด เขียนด้วยเลือดนะ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บจำได้เลยพูดเขียนว่า จะให้ทำยังไงถึงให้รู้ว่ารัก หรือว่าต้องแสดงออกด้วยความตาย
เขียนอยู่ในกระดาษ
เออ ทุกคนก็พอเห็นปุ๊บทุกคนเงียบอึ้งที่
อึ้ง อืม
เราก็ไม่กินเลยเราก็ทิ้ง
ครับ
พอทิ้งปุ๊บ เรียบร้อยเราก็จะไปขึ้นเล่นคอนเสิร์ตเราก็เดินออกมา ผ่านไปสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงเราเดินออกมาที่หน้าลิฟต์ ผู้หญิงสองคนยังยืนอยู่ที่หน้าลิฟต์ แล้วก็พูดว่าได้กินหรือยัง
ถามอีกทีหนึ่ง
เพื่ออะไรอ่ะผมถามก่อนว่าเพื่ออะไร
ใช่
อืม ๆ ๆ
ทำไมมีจุดมุ่งหมายได้ไง
เสร็จเราก็บอกแล้วบอก พี่เลี้ยงผมอะกับผมเนี่ยก็เลยบอกว่าว่าคุณลงไปข้างล่างเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า อย่าทำอย่างนี้เลยและแล้วคุณเขียนกระดาษอะไรมาเนี่ย
อืม
มันไม่อะไรเงี้ยแบบโอ้ยมันเยอะอะแบบเหมือนแบบ
ต่อว่าไป
ต่อว่าแบบว่าหน้าเขาไม่พอใจมาก
ครับ อือฮึ
หน้าเขาไม่พอใจมากแล้วเขาก็ลงไปเลย
ครับ
เราก็เล่นคอนเสิร์ตเลิกคืนนั้นก็ยังพักอยู่ที่นั่นเพื่อจะย้ายจังหวัดต่อไป
อือฮึ
กลางคืน พอประมาณเช้าหกโมงเจ็ดโมงเช้าแม่ผมโทรมา โทรมาเข้ามือถือบอกใหญ่เล็กแม่ไม่สบายใจเลยว่ะบอกมีอะไรแม่เมื่อคืนแม่ฝันว่ามีผู้หญิงสองคนคนหนึ่งขาวคนหนึ่งอ่ะดำตัวสูงคนหนึ่งตัวเตี้ยคนหนึ่ง
อืม อืม
ยืนเนี่ยอยู่ตรง ฝั่งสะพานสะพานในฝันเขาบอกเห็นฝั่งสะพานแล้วใหญ่ยืนอยู่ฝั่งนี้
อะฮะ ครับ
แล้วแม่อ่ะก็ยืนอยู่ตรงกลางสะพาน
อืม
แล้วก็เห็นเล็กอ่ะยืนอยู่ ฝั่งนู้นกับผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปแล้วนะจะดึงตัวไปแล้วแม่บอกจะเอาไปได้ยังไง
อืม
จะเอาไปได้ยังไงอะไรเงี้ยแม่ก็ไปดึงกลับมา พอดึงกลับมาเนี่ยกลับมาหาใหญ่ปุ๊บหน้าผู้หญิงสองคนนั้นเปลี่ยนเป็นยักษ์
อืม
อ๋อ
แม่เขาก็เลยโทรมาบอกหรืออย่าไปกินอะไรนะหรือว่ายังไงนะพอแม่พูดสองปุ๊บก็เหมือนสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าลิฟต์นั่น
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
สองคน
อะฮะๆ
หลังจากนั้นก็จะมีคำสั่งว่าห้ามเด็ดขาดห้ามคนเข้ามาในส่วนของนี่ชั้น
ลักษณะอะไรตรงหมด
ของศิลปินห้ามยุ่งเลย
นี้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  ใช่แล้วก็อาหารทุกอย่างห้ามหมดทุกอย่าง
ของที่มาไม่ให้ ครับ
ที่เกี่ยวกับผลไม้หรือว่าอะไรก็ตาม
อะฮะแล้วมันทำได้เฉพาะผลไม้เหรอครับ?
แต่ส่วนมาก ยกเว้นข้าวอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันทำจากข้าว
ผม
ยาสั่งทำจากข้าวนะ
อ๋อ
คือผมไม่ทราบไงแต่เรารู้อย่างเดียวว่าเป็นผลไม้อ่ะ
แต่ผลไม้เนี่ยอะไรที่เป็นดอกได้อะไรได้พวกนี้
เราโดนมาแล้ว
อืม
ทำได้หมด
ทำได้หมด
ใช่
นั้นแปลว่า
ฟักแฟงแตงกวาอะไรนี่ได้หมดอะ
เรามาโรยใส่ข้าวไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
โรยใส่
ไม่ใช่เขาทำเลย
ทำใส่ข้าวไม่ได้
ทำใส่ข้าวไม่ได้อ๋อ
เพราะมันตัวเขาเกิดจากข้าว
อ๋อ
มีมีส่วนจากข้าวที่ทำ
อืม
ครับ
แต่ผมไม่บอกวิธีนะ
มาต่อถึงเรื่องนี้นะครับพอแบบพ่อเนี่ยก็มีของดีคุ้มครองหมดทุกอย่างแล้วนะครับการฝังเข็มเนี่ย
อืม อือฮึ
ตะกรุดเราเนี่ยจะต้องมีพิธีเหมือนผมไปเป่าทองเขาจะบอกว่าห้ามถ่มน้ำลายลงโถส้วม
อืม
ห้ามถ่มน้ำลายลงอ่างล้างจานล้างหน้าอะไรแล้วแต่
อือฮึ
การฝังตะกรุดหรือว่าการฝังเข็มของพ่อเนี่ยต้องมีพิธีปฏิบัติตนยังไงไหม
อย่างเดียว อย่าผิดลูกผิดเมีย
แค่นั้น
อื ม
อืม
ขออย่างเดียวเลยครับด่าพ่อล่อแม่ได้หมด
ถ้าไม่รู้ล่ะ
แล้วถ้าสมมติใจเราแกว่งเงี้ยตะกรุดจะแทงออกมาให้เรารู้ไหมเอ้ยอย่านะตัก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 อย่างนี้
ถ้าไม่รู้ล่ะพ่อ
ไม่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 แน่ใจเพราะผมไม่เคยนอกใจเมีย
เลยป่ะ นี่
<laughs> อ่าฮะแล้วห้ามกินอะไรไหมฟักแฟงแตงโม
นี่ ถูกต้อง
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ไอการห้ามกินเนี่ย
ครับ
ผมจะเป็นคนหนึ่งซึ่งแฟนจะรู้ว่าผมใครจะมาใช้บังคับผมเรื่องกินไม่ได้
อืม
เว้นแต่ว่าคนโบราณเนี่ย เขาจะบอกอยู่สองสามอย่าง
ครับ
เช่นหนึ่งมะเฟือง
อืม
อืม
สองน้ำเต้า
อืม
สามปลาไหล
อืม
อืม
คนพวกนี้ถ้าสักหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาไม่ให้กิน
อืม
ครับ
อืม
คำว่าไม่ให้กินในที่นี้หมายถึงไม่ได้ห้ามเลย
อืม
ถ้าจำเป็นก็คงจะกินได้
อืม
แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรกิน
อืม
อืม
เขาพูดแค่นี้แต่ถามว่ากินไหม
ครับ
คือจริงๆก็ที่พูดกันเขาบอกแล้วไม่จำเป็นก็ไม่กินก็แค่นั้น
อ่า
อืม
แต่ทุกอย่างผมกินหมดนะผมกินเป็นทุกอย่างไม่มีปัญหาผมผมกิน
กินได้หมด
ไม่มีปัญหาใน
กินได้หมด
อืม
เรื่องนี้
ใช่เรื่องกินไม่เป็นปัญหา
โอ้โห นั่นก็แสดงว่าพ่อเนี่ยก็ทั้งพิสูจน์และทั้งไม่เชื่อจนเชื่อ
ครับ อือฮึ
ใช่
เชื่อจนส่งต่อมาให้กับคุณแม่
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ทีนี้เรามาคุยกับแม่บ้างดีกว่าแม่ครับ
ครับ
สิ่งที่คุณพ่อเนี่ยได้มาเนี่ย
ครับ
แล้วมันส่งต่อมาให้กับคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
ที่เรารู้สึกว่าเอ้ย พอได้มาแล้วรู้สึกเอ้ยมันใช่อ่ะมันทำให้เราอุ่นใจจากคนที่เรารักแล้วมอบมาให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
คือคือถ้าถามแม่นะมันมันเหมือนความเคยชิน
อืม
ความเคยชินที่เขาปฏิบัติเขาทำอะไรให้เราดู แล้วเราแบบ เหมือนกับเขาบอกว่าเอ้ยตรงนี้มันคืออย่างนี้นะเราก็เหมือนกับเราเรารู้ไปไกลๆมันเหมือนกับค่อยๆซึมอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ค่อยๆซึมแล้วมันก็มันทำให้เราไม่กลัว
อืม
ไม่ว่าเราจะเจออะไรขึ้นมาแล้วแบบอื้อเคยเห็นมาแล้วอื้อเคยโดนมาแล้ว
แล้วแล้วแม่เคยกลัวมาก่อนที่แม่บอกว่าจะเห็นเนี่ยสามสิบปีเนี่ยเวลาพ่อทำนู่นทำนี่แบบมี สิ่งที่จะต้องทำอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกอุ้ยเธอบ้าหรือเปล่าทำไมอย่างงี้อย่างงี้
ไม่ไม่เคยกลัว
ไม่ไม่ไม่ ผมไม่เคยทำอะไรแบบอย่างอื่นนะ
ไม่เคยสุดโต่ง
ที่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไม่ไม่เคยไม่เคยมาตั้งนี่เดี๋ยวนั้นไม่เคย
ไม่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  แต่ที่รู้ๆตั้งกับแม่อยู่กันมานะสี่สิบห้าปีนะ ว่าแล้วก็นับถือเขาถ้าแบบเขาจะทำอะไรถ้าแม่บอกอย่าเลย
อืม
เขาก็จะหยุด
อืม
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรกับเขาไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาพอแล้วอย่าเลยเขาก็จะหยุด
อืม
ครับ
คือแสดงว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบจิตใจเมตตาสูงเนาะ
พ่อเป็นคนดีนะ
อืม
คือคือบางครั้งมัน
พ่อเป็นคนจิตใจดีนะ
อืมเห็นใครลำบากเห็นใครนี้ก็อยากจะไปช่วย
จริง
มีมีส่วน
จนบางทีแม่บอก มันก้าวเยอะเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อืม
ตัวพ่อเองนะยกเว้นแบบไอ้เขาจะโผงผางเนี่ยนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าลึกๆแล้วพ่อเป็นคนดีมาก
อืม อืม
ผมไม่มีเคยไม่เคยมีเรื่องเองนะ
พ่อเป็นคนดีมาก
อืม
แต่ว่าตอนอยู่บางลำพูเนี่ย
อืม
ไม่ได้หลับได้นอนหรอก
อ่า
ตีหนึ่งตีสองก็มาเคาะมีเรื่องก็ต้องไปกับเขา
อืมไปไป
ครับ
ต้องไปเคลียร์
เคลียร์
โอ้โหหน่วยเคลียร์
เคลียร์ ต้องไป
อืมแล้วแล้วแม่แม่แม่ว่าไงครับตีหนึ่งตีสอง
แม่ก็คอยดูเมื่อไหร่จะกลับ
อ๋อ
ถ้าดึกไปก็
อืม
ไปไหนวะ
แม่ก็ไปเคลียร์พ่อแล้ว
พ่อก็มาเคลียร์
สุดท้ายแม่ไปก่อน
อือฮึ
อ่าแม่ไปเคลียร์แทน
ไปเคลียร์แทน
เปล่าแม่ไปก่อนแม่ถึง
นะฮะ
มันก็มีบ่อยมีบ่อย
ก่อนด้วย
อ๋อเหรอ
มีบ่อย
อืม
อืม
คือคือหลังจากที่เราเป็นเราทดสอบอาวุธปืนน่ะ
อืม
เราก็สอนเขาด้วยสอนลูกด้วยอาร์ตเอิญอาร์ตยิงปืนแม่นนะ
มันซึมอ่ะมันค่อยๆซึมทุกวันทุกวันทุกวันจน
คือ คือทุกคนเราสอนหมด
ครับ
จนเป็นเรื่องธรรมดา
อืมฮะ
อืม
ชะตาชีวิตมันเปลี่ยนครับคือผมย้ายออกจากบางพูไง
อืม
มาอยู่มหาชัยนี่มีความสุขเลย
ฮะ
อืม
ทุกอย่างถูกตัดหมด
แม่มีแม่มีความสุขมากอ่ะ
ครับ
ถูกตัดเลย
มาอยู่มหาชัยก็อยู่ท่าฉลอม
อ่าฮะ
อยู่มหาชัย
นะครับ
ก็
อยู่
มหาชัย
ไปตรงนั้นเต็มไป
มหาชัย
อยู่มหาชัย
หมด
อือหือ
เชื่อไหมบางทีเนี่ยมาถึงแบบ
ออกแพปลาออกเรือ
พี่ พี่ช่วยหน่อย แต่อย่างหนึ่งที่บอกก็คือ
อือหือ
ผมไม่เคยเรียกร้องเงินทองใครเลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ
กล้าพูดได้เลย
อืม
อืม
ไม่เคยเอาเลยไม่เคยช่วยได้ก็ช่วยเท่านั้นเอง
อือหือ
ตีหนึ่งตีสองได้นอนที่ไหนถามดูดิ
ไม่หรอกพี่ ไม่หรอกพี่ใหญ่ส่วนมากนะพ่อกับแม่เนี่ย
ครับ
จะเป็นคนช่วยเหลือเพื่อน
อืม
ช่วยแล้วไม่เคยคิดว่าเราทำไปแล้วเราจะได้อะไรเราจะเสียอะไร
ไม่มีไม่ไม่เอา
อืมอืมอืม
ไม่คิด
อืม
คิดอย่างเดียวว่านั่นเพื่อนเรา
อ๋อ
ไม่เป็นคน
เพื่อนนำ
ไม่เป็นคนที่รักษาคำพูดตัวเองเมื่อไหร่ที่แม่รับปากแม่ทำคือทำได้คือได้
อืม อืม อืม
จะลำบากยากเย็นแม่ก็ท
อืม
อืม
ำบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่แม่รับปากใครโดยที่พ่อหรือครอบครัวไม่รู้
อืม
แม่ก็จะทำ
อืม
จนบางครั้งเขาถามเบาซะมั่งก็ได้เขาก็รู้ว่าแม่ทำอะไรแต่เขาไม่ถาม
อ๋อ
ครับ
ผัดกันแต่เขาให้เกียรติกัน
ใช่
นะครับว่าใครเป็นยังไง
พ่อบอก บางทีอาร์ตก็บอกแม่ เหนื่อยนักก็พักนะ
อ่าฮะ เพราะว่าแม่
อาร์ตก็รู้
แม่ทำน้ำพริกนี่
อืม
อาร์ตก็บอกแม่เหนื่อยนักก็พักนะ
ใช่ไหม อืม
ก็บอกแม่รู้
เอาล่ะหลังจากที่เราได้คุยของที่อยู่ในตัวแล้วที่ทั้งฝังทั้งห้อยคอ
ครับ
นะครับแล้วก็มีทั้งของเก็บนะครับสะสมมาอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่โดยรวมเนี่ยเป็นที่พึ่งของครอบครัวนี้มาตั้งแต่เด็ก
อืม ครับ
นะครับคุณแม่เก็บมาหมดทุกอย่างนะครับแต่เอานี้มาส่วนเดียวทีนี้ถึงเวลาแล้วที่จะให้คุณแม่เนี่ยได้บรรยายสรรพคุณบ้างว่าแต่ละชิ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาเนี่ยมาอย่างไรและดูแลปกป้องคุ้มครองครอบครัวอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากสิ่งที่เห็นบนโต๊ะเลยอันนี้เมื่อกี้คุณแม่บอกภูมิใจเสนอมาก
ของแม่
อันนี้ของพระสุดตั้งแต่เป็นเด็กเด็กประถมอะค่ะเนี่ย
อืมของน้องอาร์ต
ครับ
ของอาร์ตเลย
ห้อยคอ
ครับ
อันนี้
เด็กไทยทุกคนจะต้องมีห้อย
อ่าฮะ
สร้อยสแตนเลส
ใช่
แล้วก็เคลือบกันน้ำ
อืม ครับ
ใช่
แต่จะไม่มีทองครอบจะไม่ห่มจีวร
ใช่
เพราะเดี๋ยวหายอันนี้คือ
อือฮึ
อะไรครับ
ดอกบัวค่ะ
ดอกบัวอะไรถึงเล็กขนาดนี้ฮะ
นั่นน่ะสินี่อาจารย์ให้มา
นั่นแหละเขาเสกออกมาแล้วจากดอกใหญ่ๆเหลือแค่เนี้ย
เป็นบัว ดอกบัว
เหลือแค่เนี้ย
เหลือเหลือแค่เนี้ย
เหลือแค่นี้ดอกเล็ก
ดอกช่อใหญ่ๆนะ
ทั้งดอกเลยเนี่ยทั้งดอกมีกีบ
ไม่รู้อ่ะอาจารย์เอามาให้
อันนี้มาทั้งดอก
เกิบหมดเลยใช่
แค่เนี้ย
เออ
ไม่ใช่เป็นดอกบัวเลย
เนี่ยได้มาก็อย่างเงี้ย
แต่ได้ดอกแค่นี้
แล้วเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตามมาด้วยด้านข้างนะครับนี่ก็คือ
อันนี้วัดช่องลม
วัดช่องลม
อันนี้เป็นอะไรครับเหรียญ
ไอ้เนี่ย
เหรียญเหรียญวัดช่องลม
เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญ
สำหรับเด็กพวกหกล้มหกลุกอะไรพวกเนี้ย
อื
อ่าฮะ
หลวง
หลวง
ม
ปู่แก้ววัด
ปู่อะไรฮะหลวง
หลวงปู่แก้ววัด
ช่องลม
ปู่แก้ว
ช่องลม
ครับ
อืม
แล้วก็
แล้วนี่ก็ทำหาพูดกันพวกพวก
ท้าวมหาพูดวัดเตมิตร
พวกพูดผีปีศาจอะไรพวกนี้
พูดทั้งหลายอ่ะ
อันนี้คืออาร์ตใส่มาตั้งแต่
ตั้งแต่ประถมเลยตั้งแต่
เด็กๆครับ
ตั้งแต่ประถมตั้งแต่
เด็กๆเลยใช่
ตั้งแต่เด็ก
เด็กๆเลยอืม
แล้วทีนี้เราก็จะมาต่ออันนี้
ในของแม่
อันนี้เบี้ยแก้ของ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ของแม่แม่จะ
แม่
อันนี้ติดตัวแม่
พกติดตัวไหม
ใช่แม่
อือฮึ
ติดตัวเขาติดตัวตลอด
จะไปไหนก็จะไปไป
อันนี้จากวัดอะไรครับ
ครับ
อันนี้ไม่รู้อ่ะพ่อให้
หลวงพ่อหลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูน
เหรอ ไม่ได้หลวงปู่เจือ
นครชัยศรี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อพูน
ไม่ไม่พ่อให้
เขาบอกว่าเวลาเบี้ยแก้เนี่ย
ใครเยอะ
จะต้องมี
เขย่า
ประหลอดอยู่ใน
มีประหลอดอยู่ข้างใน
ใช่
เนี่ยมีอยู่ข้างใน ถ้าสมมติว่าเวลาเบี้ยแก้เนี่ยรับรับเคาะแทนหรือว่าแจ้งเตือนภัยแทนหรือว่าคนเล่นของมาเนี่ย
ใช่ อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อเรื่อง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องเบี้ยแก้
ตัวเบี้ยแก้เนี่ยจะเปลี่ยนสีของผมจะเปลี่ยนสี
อืม
ครับ
อือฮึ
แต่นี่คือเหมือนแบบว่า
เขา
มอง
หุ้ม
เขาถัก
ไม่เห็น
หุ้มจนไม่เห็นหอยละ
ไม่เห็น
ของผมเนี่ยจะเห็นเราจะเห็นเปลี่ยนสี
นี่ไงเปลือย องค์เนี่ยของผมเปลือย
เออเนี่ยจะเห็นอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเขย่าเนี่ย
ครับ
จะแน่น แต่เวลาไม่มีอะไรเนี่ย ประหลอดจะวิ่งจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
จะดูเบาๆ
ครับ
จึ๊กอย่างงี้
อืม
นี่ของแม่พกเลยนี่มีตะกรุดด้วย
ครับ
นะครับ
มาที่เดียวกันนะครับ
อืม
เนี่ยพ่อเขาให้พก
ฮะ
ก่อนนี้ไปถ่ายละครกับลูกไงไปไหนไปกันบางระจันนะเมืองกาญนะทั้งนั้นเลย
ครับ อืมก็เอาเบี้ยแก้พกติดตัวไปตลอด
โอ้เคยเคยเห็นเขาเจอบ่อย
ครับ
เราก็เลยต้องให้เขา